สวัสดีครับ มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้มารีวิว Mazda สอง นะครับ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดสาม ตัว E นะครับ ตัวซีดานนะครับ ตัวนี้ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่เลย สวยๆเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้เรานำเสนอให้สวยๆเลยนะครับ นี่กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับ รถเดิมนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ นี่ครับ สีแดงสดใสนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก อ่า เป็นล้อเดิมนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ ฝาครอบนะครับ นี่ สีสันสวยงามนะครับ ตัว Skyactiv นะครับ สวยงามเลยนะครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับ ภายในนะครับ นี่เลยเบาะผ้านะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสาม ตัว E นะครับ ข้างในถือว่าสวยหรูหรามากเลยนะครับ บอกเลยนะครับ สวยมาก มาสด้านะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสาม ตัว E นะครับผม ตัวนี้นะครับ สีแดงสดใสปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ